ในโลกของการทำงานยุคนี้แล้วก็ยุคหน้าเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่านายจ้างเนี่ยก็จะคาดหวัง ความต้องการทักษะฝีมือของคนที่ทำงานเยอะแยะมากมาย เนื่องจากว่าโหมดของการจ้างงานเนี่ยผมคิดว่ามันจะปรับไปเป็นเรื่องของการพยายามหาคนในจำนวนที่น้อย แต่เป็นคนที่ใช่มีทักษะความสามารถในการทำงานที่ดีเลิศมาทำงาน มากกว่าที่จะพึ่งพิงจำนวนคนเป็นตัวตั้งนะครับ แต่อันเนี้ย อาจจะไม่ได้หมายความรวมถึงพนักงานที่ทำงานอยู่ในสายการผลิตที่มันจะต้องบล็อกเลยว่า1 station 1จุดจะต้องใช้1คน หรือยกตัวอย่างเช่นมันมีเครื่องจักรจักรเย็บผ้าที่ต้องทำเนี่ยยังไงเจ็บจักรเย็บผ้า1หลังเนี่ยมันก็ต้องมีคนทำงานอยู่1คนอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นงานในอารมณ์ประมาณ งานสำนักงานโดยทั่วๆไป หรือว่า คนที่เขาเรียกว่า white collar เนี่ยคือเป็นคนทำงานที่ทำงานอยู่ในออฟฟิศอยู่ประจำสำนักงานเนี่ยมันจะถูกคาดหวังว่าคนหนึ่งคนจะต้องมีขีดความสามารถในการทำงานได้หลากหลายมากมายนะครับ แต่แน่นอนนายจ้างก็ จะยินยอมพร้อมใจกับการแลกค่าจ้างค่าตอบแทนที่มันเพิ่มสูงขึ้นมากแลกกับทักษะความสามารถในการทำงานที่เพิ่มเติมมากขึ้นนะครับแน่นอนครับนายจ้างทุกๆคนเนี่ยจ้างพนักงานเข้ามาทำงาน องค์กรใดๆก็แล้วแต่จ้างใครสักคนหนึ่งเข้ามาร่วมงานด้วยเนี่ยโดยเจตนาที่อยากจะให้คนเข้ามาทำงานโดยสร้างผลงานที่ดีออกมาได้ แต่การที่จะจ้างคนใดเข้ามาทำงานเนี่ยองค์กรก็จำเป็นต้องเลือกครับว่า ผู้สมัครงานคนหนึ่งใดที่เข้ามาสมัครงานด้วยที่จะเข้าไปสัมภาษณ์ที่จะเข้าไปคัดเลือกเนี่ย มีทักษะความสามารถอย่างที่องค์กรต้องการหรือเปล่าไม่ว่าจะ ความเหมาะสมสอดคล้องกับ core value ขององค์กรสอดคล้องกับค่านิยมวัฒนธรรมองค์กรสอดคล้องกับ core competency หรือว่าสมรรถนะหลักขององค์กรเนี่ยองค์กรก็จะต้องพยายามเลือกในท้ายที่สุดนะครับ เพื่อให้มั่นใจว่าจะได้คนอย่างที่องค์กรต้องการหรือคนที่ใช่เข้ามาร่วมงานนั่นเองนะครับ แต่ในมุมของท่านทั้งหลายที่เป็นคนทำงานล่ะท่านควรจะต้องมีทักษะพื้นฐานอะไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นจะต้อง มาทำความเข้าใจมาทำการทบทวนตนเองแล้วก็ไปสร้างทักษะต่างๆเหล่านั้นนะครับ อันที่จริงแล้วถ้าดูจากสื่อหลายๆแหล่งดูจากผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญหลายๆคนเนี่ย ก็จะพูดไว้เยอะแยะมากมายเลยครับว่าทักษะความสามารถ ที่มันจำเป็นสำหรับโลกการทำงานยุคใหม่ ที่คนทำงานจะต้องมีมันเลยได้แก่อะไรบ้างนั่นเองนะฮะ แต่ผมมองว่าอย่างนี้ครับผมมองว่าถ้าท่านต้องการที่จะเป็นคนทำงานในองค์กรใดๆก็แล้วแต่นะแล้ว เป็นคนที่ใช่ขององค์กรที่จะสามารถสร้างผลงานอะไรดีๆออกมาได้เนี่ย ผมคิดว่าสัก3ทักษะหลักๆดังต่อไปนี้ เป็นเรื่องที่ท่านจำเป็นจะต้องฝึกฝนตนเองให้มันมีเนาะและผมเชื่อมั่นว่าทุกๆองค์กรเนี่ยก็ต่างต้องการคนที่มีทักษะแบบ3เรื่องอย่างที่ว่านี่แหละนะครับ อันแรกครับ คือ การทำงานเป็นทีมฮะคือการทำงานเป็นทีมไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องมีคน3คน4คน5คน เข้าไปทำงานด้วยกันเป็นโปรเจกต์เป็นงานที่มอบหมายขึ้นมาเป็นพิเศษหรอกไม่หมายถึงแบบนั้นครับ แต่หมายถึงว่าถ้ามองในมุมขององค์กรเนี่ยเวลาที่เราทำงานด้วยกันกับคนอื่นเนี่ยเราต้องมองว่าคนในองค์กร ในหน่วยงานต่างๆที่เราจะต้องเกี่ยวข้องงานของเราจะต้องเชื่อมโยงไปถึงเขาเนี่ยเขาคือทีมของเราฮะ เขาคือคนที่จะสานต่อหรือเราจะต้องไปผูกพันเป้าหมายผลงานกับเขา คือถ้าผลงานของเราได้ผลงานของเขามันก็ต้องได้ด้วยดังนั้นเราจะไม่ทำงานอะไรของเราในลักษณะที่ทำให้งานของคนอื่นเขามีปัญหาถ้าคิดแบบนี้ได้มันคือการทำงานเป็นทีม แน่นอนเวลาเราคิด ในลักษณะว่าการทำงานของเราสอดคล้องเชื่อมโยงกับคนอื่นเขาเนี่ยและงานต่างๆในองค์กรมันก็ต้องเป็นงานอันเดียวกันเป็นทีมเดียวกันกับเรานี่แหละ ผมคิดว่าเราจะพยายามที่จะทำให้งานของเราเกิดข้อผิดพลาดบกพร่องน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพราะเดี๋ยวไอ้ปัญหาความผิดพลาดบกพร่องเนี่ยมันจะส่งผลกระทบไปที่คนอื่นด้วยทำให้คนอื่นว่นเว้อทำให้คนอื่นเสียเวลาจะต้องไปตามแก้ปัญหาเงี้ยถ้าต่างคนต่างทำงานของตัวเองได้ดีเลยนะ แต่ไม่สนใจว่างานของคนอื่นจะเป็นยังไงฉันจะเอาของฉันแบบเนี้ยเรื่องของคนอื่นก็แล้วไปเงี้ย ถ้ามองในภาพหนึ่งอ่ะมันอาจจะโอเคสำหรับงานของตัวท่านนะแต่งานขององค์กรในภาพรวมแล้วมันไม่เดินนะมันจะต้องมีใครสักคนหนึ่งที่จุดใดจุดหนึ่งมันต้องมีคอย มาแก้ไขปัญหาที่ มันเกิดจากงานของท่านที่มันโอเค perfect แต่งานของคนอื่นเข้าไปต่อไม่ได้หรือมันลำบากที่จะต้องไปจัดการอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ จริงอยู่ทุกคนสามารถที่จะทำงานในหน้าที่การงานของตนเองให้ดีที่สุดแต่ไอความดีที่สุดอย่างที่ว่าเนี่ย มันอาจจะไปบั่นทอนหรืออาจจะไปสร้างปัญหาอะไรบางอย่างให้กับบางหน่วยงานก็ได้นะครับผมยกตัวอย่างกันแล้วกันนะครับถ้าฝ่ายวิศวกรรมต้องการซื้อของที่ดีที่สุดออกเข้ามาทำงานเพื่อจะตอบสนองความต้องการของลูกค้าต้องการลูกค้าพึงพอใจที่สุดเนี่ยแต่สเปคของมันแพงมากต้นทุนมันสูงมากจนกระทั่งเซลล์ขายของไม่ได้เนี่ยจะต้องการสเปคที่สูงมันขึ้นมาเพื่ออะไรครับในขณะที่สเปคที่มันอาจจะลองลงมาหน่อยแต่ลูกค้าซื้อลูกค้ารับได้เซลล์ขายของได้ง่าย มันจะโอเคมากกว่าไหมหรือฝ่ายวิศวกรรมต้องการ ของที่มาอย่างรวดเร็วเลยแต่ต้นทุนของการได้ของมาอย่างรวดเร็วเนี่ยมันแพงมากมันแพงกว่ารายการสิ่งของอื่นๆที่มันจำเป็นจะต้องซื้อดังนั้นจะซื้อก็ต้อง มี lead time ในการสั่งของพอสมควรเพื่อจะเจรจาต่อรองราคาได้แน่นอนครับถ้ามันต้องการอะไรด่วนๆต้องการอะไรเร่งๆเนี่ย มันจะมีปัญหาติดขัดอะไรบางเรื่องขึ้นมาได้แน่ๆนะครับ เข้าใจแหละว่าวิศวกรรมอาจจะต้องการของที่แบบ รวดเร็วเพราะลูกค้าก็ต้องการรวดเร็วเซลล์ก็บอกมารวดเร็วแบบเนี้ย แต่การตกลง lead time ในการทำงานระหว่างกัน แล้วก็พยายามเจรจาต่อรองกับบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องนะเช่นลูกค้าภายนอกอย่างเงี้ยเพื่อให้ lead time ของเราได้เนี่ยมันน่าจะโอเคกว่าไหมจะเป็นผลประโยชน์ขององค์กรต่อมามากกว่าไหมนะครับไม่ใช่ว่าเอ้ยงานของฉันมันต้องเลิศเลอ perfect แต่งานคนอื่นจะเป็นยังไงฉันไม่สนใจแบบนี้ไม่เรียกว่าการทำงานเป็นทีมแต่อย่างใดนะ อันที่2นะครับคือ ท่านต้องรู้จักแก้ปัญหาให้เป็นครับ ต้องรู้จักทักษะในการมองสาเหตุของปัญหาวิเคราะห์สาเหตุของปัญหาให้ถึงรากเหง้าของปัญหา หาวิธีการ ทางเลือกในการตัดสินใจแก้ไขปัญหาใดๆเนี่ยเพราะเวลาเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวรอหัวหน้าสั่งเดี๋ยวรอหัวหน้าบอกเนี่ยมันไม่น่าจะใช่พนักงานยุคใหม่ๆที่จะต้องทำละแต่เราต้องมีความมั่นใจเพียงพอที่จะ วิเคราะห์ว่าเอ้ย ปัญหาที่มันเกิดขึ้นที่หน้างานของเราเนี่ยมันเกิดจากอะไรแล้วเราจะไปทำการลงมือแก้ไขอะไรอย่างไรบ้างนะครับดังนั้น ทักษะความสามารถในการแก้ไขปัญหานี่เป็นเรื่องที่จำเป็นอีกเรื่องนึงที่ผมคิดว่าคนในองค์กรต่างๆอ่ะ จำเป็นจะต้องมีและองค์กรต่างๆก็อยากหรือคาดหวังจากคนทำงาน ของตัวด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อันที่3ครับคือทำงานแบบเชื่อถือไว้วางใจได้ทำงานแบบตรวจสอบได้ทำงานแบบทุ่มเทตั้งใจทำงานเต็มที่ไม่หมกเม็ดไม่ซ่อนเร้นไม่ซ่อนผลประโยชน์อะไรบางอย่างไว้และจะสร้างปัญหาอะไรต่างๆในอนาคตนะครับ นี่คือ ทักษะที่สำคัญมากของโลกการทำงานยุคนี้นะครับเพราะความเชื่อถือไว้วางใจของคนเนี่ย มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากลองคนเราไม่ไว้ใจกันแล้วเนี่ยผมว่าทำงานด้วยกันลำบากมากเลยนะครับ อ่ะอีกสักเรื่องนึงครับผมคิดว่ามันจำเป็นมากสำหรับ คนทำงานในโลกยุคนี้และยุคหน้าเลยก็คือต้องรู้จักที่จะแสวงหาความรู้ใหม่ๆมาพัฒนาตนเองแล้วก็พัฒนางานครับ คือเราจำเป็นต้องทำให้ตัวเราเก่งมากขึ้นครับมีความสามารถมีความเชี่ยวชาญเพิ่มมากขึ้น ทุกๆปีที่องค์กรปรับขึ้นเงินเดือนให้หมายถึงว่าถ้าเราทำงานกับองค์กรเขาต่อไปนะครับ ก็แปลว่าเขาต้องการ ทักษะความสามารถของเราที่เพิ่มเติมมากขึ้นแต่ลองสำรวจดูสิครับว่า1ปีที่ผ่านไปเนี่ย ความสามารถเราเพิ่มขึ้นไหมทักษะเราเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมไหมเราสามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นไหมเรามีไอเดียในการแก้ไขปัญหาอะไรเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่า เราจะจัดการปรับปรุงขั้นตอนให้มันโอเคมากขึ้นหรือเปล่านั่นคือมูลค่าที่มันจะเพิ่มขึ้นจากการที่เรามีประสบการณ์ในการทำงานเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามแต่ ในบางเรื่องเนี่ย เราจำเป็นที่ต้องเรียนรู้หรือเพิ่มพูนทักษะจากภายนอกเพราะในตัวงานมันไม่ได้สอนเราโดยตรง หรือกว่าที่เราจะไปเรียนรู้ด้วยตนเองและต้องการให้เกิดทักษะความสามารถอะไรบางอย่างเนี่ย มันอาจจะต้องไปลองผิดลองถูกดูใช้เวลานานเยอะแยะมากมายเลย ดังนั้นการที่ไปเรียนรู้จากคนอื่นๆเขาเรียนรู้จากประสบการณ์เรียนรู้จาก case study ของคนอื่นๆขององค์กรอื่นๆเขาเนี่ยอาจจะช่วยให้เราเกิดประสบการณ์หรือเกิดไอเดียในทางลัดขึ้นมาก็ได้แต่มันจะเป็นไปไม่ได้เลยหากท่าน ไม่มองหาโอกาสใหม่ๆในการพัฒนาตนเองไม่เรียนรู้สิ่งอะไรใหม่ๆที่มันเป็นแหล่งความรู้เยอะแยะมากมายรอบตัวของท่านเลยนะฮะ นี่จะเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ดังนั้นขอฝากไว้เป็น3+1เรื่องก็แล้วกันนะครับเป็นทักษะที่สำคัญและจำเป็นมากๆที่องค์กรใดๆต่างก็ต้องการจากคนทำงานอย่างเราครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง People Mentor Podcast อย่าลืมติดตามใน episode ต่อๆไปของเราครับ